สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ และสาระน่ารู้ที่ไม่ควรพลาดมาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมกันครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอครับวันนี้เราอยากชวนทุกคนมาดูกันว่าการใช้ภาษากายอย่างฉลาดและมีเสน่ห์จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ การใช้ภาษากายอย่างมีเสน่ห์และฉลาด สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้การสื่อสารของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นในแต่ละข้อที่กล่าวถึงเราจะเห็นถึงความสำคัญของท่าทาง และการแสดงออกที่เหมาะสมในการสร้างภาพลักษณ์ที่น่าสนใจ และเป็นมิตรดังนั้นลองมาดูทีละข้อกันนะครับ ข้อที่ 1 การยิ้มและการสบตา การยิ้มถือเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการสื่อสารภาษากาย เพราะมันไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูเป็นมิตร และเข้าถึงง่ายแต่ยังสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเองอีก ด้วยการยิ้มสามารถทำให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลาย และยินดีที่ได้อยู่ใกล้คุณการยิ้มที่จริงใจ และเป็นธรรมชาติจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ และไม่น่าเกลียดเมื่ออยู่ในสถานการณ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองอย่างหนึ่ง เพราะคนที่ยิ้มบ่อยๆ ดูเหมือน จะมีความสุขและพร้อมที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ ฮ่าฮ่า การสบตาเป็นอีกหนึ่งภาษากายที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแสดงความมั่นใจ การสบตาอย่างตรงไปตรงมา พร้อมกับการยิ้มจะช่วยให้การสนทนาดูจริงใจ และมีความหมายมากยิ่งขึ้น การสบตาในระดับที่เหมาะสมแสดงถึงความใส่ใจ และความเคารพในสิ่งที่คนอื่นพูดแต่ต้องระวังไม่สบตานานเกินไปเพราะอาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกไม่สบายใจได้ การสบตายังช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนการสบตาที่เหมาะสม ในการสนทนาทำให้รู้สึกว่า เรากำลังให้ความสนใจและรับฟังอย่างแท้จริงในทางกลับกันหากไม่สบตาหรือหลบตาอาจทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เราไม่จริงใจหรือไม่สนใจสิ่งที่เขาพูด เมื่อเรายิ้มและสบตาในเวลาเดียวกันนั่นจะทำให้ภาพลักษณ์ของเราเป็นมิตร และน่าเข้าหาการยิ้ม พร้อมกับสบตาจะสร้างความรู้สึกของความเป็นมิตรความจริงใจ และการเปิดใจให้กับผู้อื่น เป็นการแสดงออกที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ในทุกสถานการณ์ดูอบอุ่น และเป็นธรรมชาติ การใช้การยิ้มและการสบตาอย่างมีความสมดุลและเหมาะสม จะช่วยให้คุณดูมั่นใจ และพร้อมที่จะเชื่อมโยงกับผู้คนในทางที่ดีขึ้นมาก ข้อที่ 2 ท่าทางการยืนและการนั่ง การยืนหรือการนั่งในท่าทางที่ตรง และมั่นคงเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองการยืน หรือการนั่งที่ตรงไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูดีและสง่างามแต่ยังแสดงถึงความพร้อมและความสามารถในการควบคุมสถานการณ์การยืนนิ่ง และตรงแสดงให้เห็นว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และสามารถเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามการยืนหรือการนั่งที่ตึงเกินไปอาจทำให้คุณดูเครียดและไม่ผ่อนคลาย ดังนั้นควรปล่อยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย และเป็นธรรมชาติ การนั่งหรือยืนตรงในท่าทางที่สบายตัวจะทำให้คุณดูมีพลัง และเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง โดยไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัด ท่าทางการนั่งที่เป็นมิตรสามารถสร้างความรู้สึกที่ดี การหลีกเลี่ยงการข้ามแขนหรือขาขณะนั่งก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะการข้ามแขนหรือขาอาจทำให้คุณดูปิดกั้น หรือไม่เปิดใจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณไม่สนใจหรือไม่พร้อมที่จะเปิดรับความคิดเห็นจากพวกเขา ดังนั้นควรพยายามนั่งในท่าทางที่เปิดเผย และเป็นมิตรการนั่งในท่าทางที่ไม่ขึงขังหรือไม่ทำให้ร่างกายเกร็งเกินไปจะทำให้การสนทนาราบรื่น และเป็นกันเองมากขึ้น การยืนและการนั่งที่มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องประพฤติ หรือละทิ้งความเป็นตัวเองเพียงแค่การแสดงออกด้วยความมั่นใจและผ่อนคลาย ก็สามารถทำให้การสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ดูมีเสน่ห์และเต็มไปด้วยความอบอุ่นได้ค่ะ ข้อที่ 3 การใช้มือในการแสดงท่าทาง การใช้มือขณะพูดสามารถทำให้การสื่อสารดูมีพลัง และมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น มือที่เคลื่อนไหวตามคำพูดช่วยเพิ่มความชัดเจน และความหมายในสิ่งที่เราต้องการสื่อการใช้มือในท่าทางที่เหมาะสม สามารถเสริมให้คุณดูมั่นใจ และมีความสามารถในการควบคุมบทสนทนาตัวอย่างเช่น การยกมือขึ้น ขณะพูดถึงประเด็นสำคัญ หรือการใช้มือช่วยอธิบายสิ่งที่เราพูดจะทำให้ผู้ฟังเข้าใจมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้การใช้มือมากเกินไป เพราะหากมือเคลื่อนไหวมากเกินไปอาจทำให้ดูเหมือนโอ้อวด หรือไม่ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ การใช้มืออย่างมีระเบียบ และเหมาะสมจะช่วยให้การสื่อสารของคุณมีเสน่ห์ และไม่ดูเกินเลยจากบริบท การใช้มือในลักษณะที่เปิดเผยเช่น การยกฝ่ามือหรือการเปิดมือขณะพูด เป็นการแสดงถึงความจริงใจ และการเปิดเผยความคิดของเราการเปิดฝ่ามือหรือการยกมือเล็กน้อย ในขณะพูดทำให้คุณดูเป็นมิตร และพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีและเชื่อมโยงกับผู้อื่น ได้ดีขึ้นท่าทางเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า เราไม่ได้มีความลับหรือปิดบังอะไร และเราเปิดใจรับความคิดเห็นของผู้อื่น การใช้มือในการแสดงท่าทางยังช่วยให้การพูดคุยมีชีวิตชีวามากขึ้น ช่วยให้สิ่งที่พูดดูน่าสนใจ และเข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเราต้องอธิบายสิ่งที่ซับซ้อน การใช้มือจะช่วยเน้นจุดสำคัญ และทำให้ผู้ฟังสนใจในสิ่งที่เราพูดมากขึ้น หาราใช้มือในการพูดไม่ต้องทำให้คุณดูเหมือนกำลังแสดงละคร แต่ควรเป็นการใช้มืออย่างมีความเป็นธรรมชาติ และไม่เกินขอบเขต เมื่อใช้มือในท่าทางที่เปิดเผยและผ่อนคลายจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับการสื่อสาร และทำให้คุณดูเป็นคนที่เข้าใจง่าย และมีความจริงใจในการสนทนา การใช้มืออย่างสมดุลจะทำให้คุณดูมั่นใจและมีเสน่ห์มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อคุณพูดจากใจจริง และพร้อมที่จะสื่อสารกับผู้อื่นอย่างเต็มที่ ข้อที่ 4 การปรับสีหน้าให้เหมาะสม สีหน้าที่เหมาะสมและสอดคล้องกับสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นๆ เป็นสิ่งที่สามารถเสริมให้คุณดูน่าสนใจ และมีเสน่ห์ได้มากขึ้น การแสดงสีหน้าที่เหมาะสมช่วยให้การสื่อสารดูมีความหมาย และมีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เช่น การขมวดคิ้วเล็กน้อย ในระหว่างการพูดถึงเรื่องที่สำคัญ หรือในขณะที่คุณกำลังพูดถึงเรื่องที่น่าเครียด หรือกังวลสีหน้าของคุณ จะช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกได้ว่าเรื่องที่คุณพูดมีความสำคัญ และได้รับการใส่ใจอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีสีหน้าที่แสดงออกถึงความสนุกสนาน หรือความรู้สึกดีๆ ซึ่งจะทำให้บรรยากาศในการสนทนาดูผ่อนคลาย และเต็มไปด้วยพลังบวกตัวอย่างเช่นการยิ้ม และแสดงสีหน้าที่สดใสขณะพูดถึงเรื่องราวที่สนุกสนานจะช่วยสร้างความรู้สึกดีให้กับผู้ฟัง สีหน้าที่แข็งเกินไปหรือไม่เป็นธรรมชาติ อาจทำให้คุณดูเย็นชาและห่างเหิน ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าไม่สามารถเข้าถึงตัวคุณได้การหลีกเลี่ยงสีหน้าที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ เช่นการแสดงสีหน้าที่แข็งหรือไม่ยิ้มจะช่วยให้การสื่อสารของคุณมีความอบอุ่น และเข้าถึงง่ายมากขึ้น การมีสีหน้าที่ผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติจะทำให้คุณดูเป็นคนที่เข้าถึงง่าย และดูไม่เป็นทางการเกินไปเป็นการแสดงออกที่ช่วยให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และไม่รู้สึกกดดันเมื่ออยู่ใกล้คุณ การแสดงสีหน้าอย่างมีเสน่ห์ไม่ได้หมายถึงการยิ้มตลอดเวลาหรือแสดงสีหน้าที่มีความสุขตลอดเวลาแต่คือการแสดงออกตามความรู้สึก และสถานการณ์ที่เหมาะสมสีหน้าของคุณควรจะสะท้อนถึงอารมณ์ และความรู้สึกที่แท้จริงในแต่ละช่วงเวลาเพื่อให้คุณดูเป็นคนที่มีความจริงใจ และสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง การแสดงสีหน้าที่มีเสน่ห์จึงเป็นการแสดงออกที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณพูด และสถานการณ์นั้นๆ ทำให้การสื่อสารของคุณมีประสิทธิภาพ และน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 การรักษาระยะห่างที่เหมาะสม การรักษาระยะห่างที่เหมาะสมระหว่างคุณและคนอื่น ในระหว่างการสนทนาเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยสร้างความรู้สึกสบายยอ และเป็นมิตรการตั้งระยะห่างที่เหมาะสม จะทำให้ทั้งคุณและคนที่คุณคุยด้วยรู้สึกผ่อนคลาย และไม่รู้สึกอึดอัดระยะห่างที่ดีช่วยให้การสนทนาไม่รู้สึกบีบคั้นเกินไปและไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของพวกเขา โดยปกติแล้วระยะห่างที่เหมาะสมในบริบทต่างๆ มักอยู่ในระยะที่สามารถพูดคุยได้อย่างสบายๆ โดยไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกคับข้องใจหรือรู้สึกว่าไม่มีพื้นที่ส่วนตัวถ้าคุณรักษาระยะห่างนี้ได้ดีมันจะทำให้คุณดูเป็นคนที่เข้าใจและเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น ทำให้การสื่อสารระหว่างกันราบรื่นและเปิดใจมากขึ้น การรักษาระยะห่างที่เหมาะสมจะขึ้นอยู่กับบริบทและสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นด้วยเช่น เมื่ออยู่ในสถานที่ทางการอาจต้องรักษาระยะห่างที่มากขึ้น เพื่อไม่ให้รู้สึกว่าเข้าใกล้เกินไปแต่หากในสถานการณ์ที่เป็นกันเองมากขึ้น หรือในกลุ่มคนที่สนิทสนมกันระยะห่างอาจจะใกล้กว่านี้เล็กน้อย ในขณะที่สนทนากับคนที่ไม่สนิทมากการรักษาระยะห่างไว้ที่ประมาณ 1-2 เมตร ถือเป็นระยะห่างที่เหมาะสมแต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นมิตร หรือสนิทสนมเช่นในการสนทนาแบบตัวต่อตัวอาจจะสามารถเข้าใกล้ได้บ้างแต่ยังต้องคำนึงถึงความสะดวกสบายของทั้งสองฝ่าย การรักษาระยะห่างที่เหมาะสมแสดงถึงความเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่น และความสนใจในความรู้สึกของพวกเขา สิ่งนี้สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความเคารพในตัวพวกเขาและไม่รู้สึกถูกคุกคาม หรือรู้สึกว่าพื้นที่ส่วนตัวของพวกเขาถูกละเมิดการรักษาระยะห่างที่ดีช่วยให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่น และทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจ และเคารพกันมากยิ่งขึ้น การรักษาระยะห่างที่เหมาะสมเป็นการแสดงออกถึงการเคารพพื้นที่ส่วนตัวและความสะดวกสบายของอีกฝ่ายมันช่วยให้การสื่อสารดูเป็นธรรมชาติ และมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เพราะการรักษาระยะห่างที่ดีช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรและอบอุ่นในการสนทนา ข้อที่ 6 การพยักหน้า การพยักหน้าเป็นภาษากายที่ทรงพลังในการแสดงออกถึงการรับฟัง และความใส่ใจในสิ่งที่อีกฝ่ายพูด หากคุณพยักหน้าเมื่อคนอื่นพูด นั่นแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังใส่ใจ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาพูดการพยักหน้าช่วยให้ผู้พูดรู้สึกว่าความคิดและความคิดเห็นของเขาได้รับการยอมรับและเข้าใจอย่างแท้จริง การพยักหน้าระหว่างการสนทนาไม่จำเป็นต้องทำบ่อย หรือใหญ่โตเพียงแค่พยักหน้าเบาๆ หรือพยักหน้าเมื่อมีจุดสำคัญในสิ่งที่เขาพูดก็เพียงพอที่จะสื่อสารให้เขารู้ว่าคุณกำลังติดตาม และเข้าใจสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ การพยักหน้าไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสนใจในสิ่งที่อีกฝ่ายพูดแต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างคุณและเขาอีกด้วย พฤติกรรมนี้เป็นสัญญาณว่าคุณพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการสนทนา และให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่น ทำให้การสนทนาดูเป็นกันเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การพยักหน้าช่วยทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาสามารถพูดหรือแบ่งปันความคิดได้อย่างอิสระ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าความคิดเห็นของเขาจะไม่ได้รับการตอบรับหรือไม่สำคัญ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการสื่อสาร ให้ดูเป็นมิตรและเคารพซึ่งกันและกัน การพยักหน้าอย่างมีเสน่ห์คือการใช้ท่าทางนี้ในแบบที่ไม่ดูเกินจริง แต่ทำให้การสนทนาดูมีชีวิตชีวา และน่าสนใจการพยักหน้าเบาๆ หรือยิ้มไป พร้อมกับพยักหน้าจะช่วยทำให้คุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์และเข้าใจผู้อื่น ได้ดีการแสดงออกด้วยภาษากายเช่นนี้ช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าคบหา และทำให้การสนทนาเต็มไปด้วยความพอใจทั้งสองฝ่าย ในระหว่างการสนทนาการพยักหน้าอย่างสม่ำเสมอจะทำให้คุณดูเป็นคนที่ใส่ใจ และกระตือรือร้น ในการฟังทำให้ผู้พูดรู้สึกดีที่ได้แชร์ความคิดเห็นกับคุณ และยังสามารถสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างกันได้อีกด้วย ข้อที่ 7 การเดินและการเคลื่อนไหว การเดินด้วยท่าทางที่มั่นใจสามารถส่งเสริมความเชื่อมั่นในตัวเอง และช่วยเสริมภาพลักษณ์ของคุณให้ดูมีเสน่ห์การเดินด้วยท่าทางที่สง่างามและมั่นคงไม่ได้หมายถึงการเดินเร็วหรือกระชากแต่คือการเดินในลักษณะที่ดูผ่อนคลาย และมั่นใจในทิศทางที่คุณกำลังไปการเดินที่มั่นใจทำให้คุณดูเป็นผู้นำและน่าสนใจ โดยการยืดหลังตรงและเคลื่อนไหวอย่างสมดุล คุณจะทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง การเดินอย่างมั่นใจไม่จำเป็นต้องทำให้คุณดู แข็ง หรือยึดติดกับท่าทางแต่การรักษาท่าทางที่เปิดเผย และสงบจะช่วยให้คุณดูเป็นคนที่มีพลังภายในและพร้อมที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มที่เมื่อคุณเดินด้วยความมั่นใจมันจะส่งผลให้ทั้งตัวคุณและคนที่พบเห็นคุณรู้สึกมั่นใจ และรู้สึกดึงดูด การเคลื่อนไหวที่ผ่อนคลายช่วยให้คุณดูมีเสน่ห์และสง่างามการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น และไม่กระชากแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ และความสงบแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลจะทำให้คุณดูมีความเป็นธรรมชาติ และง่ายต่อการเข้าถึง การเคลื่อนไหวที่ผ่อนคลายสามารถช่วยให้คนอื่น รู้สึกสะดวกสบาย และไม่รู้สึกว่าคุณกำลังพยายามมากเกินไป โดยเฉพาะเมื่อคุณไม่รู้สึกกดดันในการควบคุมทุกสิ่งการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น และเต็มไปด้วยความสมดุลทำให้คุณดูมีความสงบ และมั่นคงภายในแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน การเคลื่อนไหวที่มีเสน่ห์คือการเคลื่อนไหวที่มีความธรรมชาติ และไม่ยัดเยียดทุกท่าทางที่คุณทำควรจะสอดคล้องกับความรู้สึกของคุณเองการใช้ท่าทางที่ผ่อนคลาย และเป็นธรรมชาติ จะทำให้คุณดูน่าสนใจ และมีเสน่ห์ในสายตาของผู้อื่น การเดินอย่างมีเสน่ห์คือการเดินที่ไม่ต้องพยายามมากเกินไปแต่ให้ความรู้สึกถึงความมั่นใจ และพลังภายในการเคลื่อนไหว ที่ไม่รีบร้อนและมีสไตล์จะทำให้คุณดูมี ข้อที่ 8 การใช้ภาษากายเพื่อแสดงความสนใจ การโน้มตัวไปข้างหน้าในระหว่างการสนทนาเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณกำลังให้ความสนใจกับสิ่งที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่และคุณมีความตั้งใจที่จะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดอย่างแท้จริงการโน้มตัวไปข้างหน้าแสดงถึงความสนใจ และความกระตือรือร้นในการฟังนอกจากนี้ยังทำให้คุณดูเป็นคนที่เปิดใจ และพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในบทสนทนาอย่างลึกซึ้ง การโน้มตัวไปข้างหน้าไม่จำเป็นต้องทำตลอดเวลาแต่ควรทำในจังหวะที่สำคัญ หรือเมื่อสิ่งที่ผู้พูดกำลังพูดดึงดูดความสนใจของคุณการทำเช่นนี้จะช่วยให้ผู้พูดรู้สึกว่าความคิดเห็นและมุมมองของเขามีความสำคัญ และยังช่วยสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้าง และเป็นมิตรในระหว่างการสนทนา การยิ้มและการกระพริบตาในขณะฟังหรือพูด ช่วยเพิ่มความเป็นมิตร และทำให้การสนทนาเกิดความเชื่อมโยงที่ดีขึ้น การยิ้มแสดงถึงความเอื้อเฟื้อและความเข้าใจในสิ่งที่ผู้พูดกำลังพูดขณะเดียวกันการกระพริบตาเบาๆในช่วงที่มีการพูดคุย หรือเมื่อต้องการแสดงความเข้าใจจะช่วยให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่น และทำให้คุณดูเป็นคนที่เข้าถึงง่าย และมีเสน่ห์ การยิ้มในขณะที่ฟังแสดงให้เห็นว่าคุณสนใจในบทสนทนา และเปิดใจรับฟังอย่างแท้จริง โดยไม่ทำให้คนอื่น รู้สึกกดดัน หรืออึดอัดการกระพริบตาก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยสร้างความเชื่อมโยงที่ดีทำให้คุณดูเป็นคนที่อบอุ่น และยินดีรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การใช้ภาษากายเพื่อแสดงความสนใจไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกทางกายภาพ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเอาใจใส่ และความจริงใจในการสื่อสารการโน้มตัวไปข้างหน้าการยิ้ม หรือการกระพริบตาล้วนแล้วแต่เป็นท่าทางที่ง่ายแต่ทรงพลังในการแสดงถึงความสนใจ และความพร้อมที่จะฟังและเข้าใจสิ่งที่ผู้พูดต้องการสื่อ การใช้ภาษากายอย่างมีกลยุทธ์ในขณะฟังจะช่วยให้การสื่อสารดูมีความลึกซึ้งมากขึ้น และทำให้คุณดูเป็นคนที่เต็มใจให้ความสำคัญกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ไม่เพียงแค่คำพูดเท่านั้นแต่ยังสื่อถึงความตั้งใจ และความจริงใจที่คุณมีต่อผู้พูดอีกด้วย การใช้ภาษากายอย่างฉลาดและมีเสน่ห์ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูน่าสนใจ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งในการสื่อสารอีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราจนจบค่ะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณคิดอย่างไร หรือมีคำแนะนำอะไรบ้างกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเราในครั้งหน้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะครับ สวัสดีครับ